อ่ะครับสวัสดีครับก็มาอยู่กับผมที่ช่องตั้มดัมซิ่งนะครับตอนนี้ ก็ อ่ะผมมารออยู่ด้านหน้านะครับพี่น้องจะพาพี่น้องมาดู พี่น้องบ้านหล่มเกล้านะครับตรงนี้จะเป็นฐาน เอกราชนะครับร้อยตชดนะครับสามหนึ่งห้านะครับ ร้อยสามหนึ่งห้าครับ จุดนี้จะเป็น จะเข้าเขตหมู่บ้าน ร่มเกล้านะครับ หมู่บ้านร่มเกล้านะครับพี่น้องก็มี อ่า พี่น้องของเรานะครับมารอเตรียม ถวายน้ำหลวงตานะครับถวายน้ำถวายนมนะครับสิ่งของนะครับ ครับ ก็มีนักเรียนนะครับมารอหลวงตา นะครับ นี่นะครับ
นางอยู่เหมือนกันนางอยู่เบียร์ สุรินทร์นะเฮีย เย้ได้นี่ยังดีอ่ะ ค้างขู่นะ อย่านะซ้ายแล้วก็ตี เอานั่นยิ้ม แก้วให้หน่อยดิผู้หญิงอ่ะ แก้วให้เขาหน่อยขาวนั่นน่ะ
นะครับนักเรียนรอนะครับมารอหลวงตานะครับ ช่องตั้มดัมซิ่งนะครับเด้อหากอยากเปิดเบื้องเจ้าของ YouTube YouTube ตั้มดัมซิ่ง ครับ ไปทั่วโลกเลยนะครับนี่ อ่ะครับ ตั้มดัมซิ่งครับดัมรถดัม ครับดัมซิ่ง ครับพี่น้องเรามารอหลวงตานะครับใกล้ถึงแล้วล่ะครับหลวงตามาใกล้ถึงแล้วครับ ครับกำลังจะขึ้นโน่นมาแล้วครับ อันนี้นะครับพี่น้องของเราที่มารอ นะครับแถวยาวเป็นระเบียบเรียบร้อยดีนะครับ นี่นะครับ ปัจจัยหลวงตาบรับได้ครับเด้อปัจจัยหลวงตาบรับครับผม ครับ ครับผมปัจจัยบรับครับ
ปัจจัยบ่รับเนาะ
ครับผม ปัจจัยไม่รับนะครับ
อาหารรับอยู่
ครับผมเป็นนี่ก็ พี่ก็พี่ก็เอาให้จับไว้แล้วก็หลวงตาก็จะแตะให้ครับผมครับ นี่นะครับ
เอากล้องไหนเธอ
กล้องหน้ากล้องหลังครับ
ใช่
ไอ้ไอ้นี่เขาเอื้อนหยังครับนี่
ภาพเบลอหรือภาพไม่
คิงบ่ครับ ขิง
ขิงกับ กระชายแล้วก็กล้วย
อ๋อครับผม ขิงกระชายและกล้วยนะครับนำมาครับเป็นกระชายดำนะครับ
ภาพบุคคลหรือรูปภาพเลยครับ
เดี๋ยวเอาเดี๋ยวไปมอบ
เบสิก
นี่ครับ
คืออะไรครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอานี่ก่อน
มาครับวันทูที ครับครับครับ
อ่ะนี่นะครับ เป็นรถ อ่ะร่วมแรงร่วมใจนะครับ ป้องกันไฟป่านะครับ อ่ะพี่น้องทีมงานไฟป่า กำลังจะไปตรวจป่านะครับ ไปตรวจป่าดูว่ามีไฟไหม้หรือเปล่านะครับ อีกสองอีกคันนะครับ คันนี้ครับ ป้องกันไฟป่านะครับ
การพี่น้องมงบ้านลมเก้าสงบสุขเด้อ
ครับผม
เออ แล้วก็เราศรัทธาในพระครูบุญชื่น
ครับ
เด้อ
นี่นะครับ
ครับ
ตอนนี้ก็ ใกล้คงใกล้จะมาถึงแล้วนะครับหลวงตา ก็มีพี่น้องของเราบางส่วนนะครับ ที่เดินตามหลวงตาไม่ทันก็มีนะครับ อยู่ด้านล่างนะครับ ตอนนี้ผมก็ขึ้นมาก่อนนะครับ ขึ้นมาด้านบน นะครับ ขึ้นมาด้านบนมาถ่ายพี่น้องบ้านร่มเกล้านะครับ ให้พี่น้องได้ดูนะครับ ได้ดูได้ชมกันนะครับ ว่ามารอหลวงตาเยอะขนาดไหนนะครับ ในระยะช่วง หน้าหมู่บ้านนะครับ ครับเดี๋ยวจะไปรอหลวงตาอยู่ด้านบนนะครับ
แล้วถ้าใช้โทรโข่งมาได้เลย ไม่ต้องพูดใส่ไมค์เลยนะเจ๊มสามอ่ะ
เอา ตอนแรกเจอก็นึกว่าแต่ฝรั่งนะครับ <laughs> ครับ ครับ
ใส่สบงแล้วส่งพลังไง
ปัจจัยหลวงตาบ่รับนะครับอาจารย์ ปัจจัยหลวงตาไม่รับนะครับ ครับเป็นพวกน้ำขนมได้นะครับ
ครับ
ครับผม
กองแดงเขาออกข่าวนะครับ
ซอกกูจริงเลยนะ
ไอเลนแล้วก็ยิน
อ่ะครับสำหรับคลิปนี้ นะครับสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับและกดติดตามไว้นะครับ เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆนะครับ ทางช่อง YouTube ตั้มดัมซิ่งนะครับ ก็จะถ่ายให้พี่น้องได้ดูได้ชมนะครับ ในระยะ วันนี้นะครับที่หลวงตาท่านจาริกธุดงค์นะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ